โดยส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ได้ดูไลฟ์แม่หมอสองครั้งนะคะ เราก็เลยเปิดใจดูส่วนตัวกับแม่หมอหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งเราคิดว่าแม่หมอเนี่ยทำนายค่อนข้างแม่นยำค่ะ เริ่มต้นจากการที่แม่หมอนะคะ ทักเรื่องบุคคลที่สามที่เราถามถึงค่ะ แม่หมอก็จะถามว่าใช่คนนี้ไหม หน้าตาเป็นอย่างนี้ไหม สีผิวเป็นอย่างนี้ไหม ชอบแต่งตัวแบบนี้ไหม หรือแม้กระทั่งรองเท้าที่เขาชอบใส่ก็ค่อนข้างตรงมากๆเลยค่ะ ตรงตั้งแต่ดูในไลฟ์สองรอบก็คือทักตรงเหมือนกันทุกรอบทั้งสองครั้ง แล้วก็พอมาดูส่วนตัวเนี่ยก็ตรงเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ มันเลยค่อนข้างทำให้เรามั่นใจว่าแม่นแน่ๆเลย เพราะว่าตรงทุกอย่าง แล้วก็แม่หมอเนี่ยก็จำเราไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าทักเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ ของเรื่องการเปิดตาที่สามนะคะ แม่หมอก็ทักว่าเออบ้านเราเป็นสีนี้ใช่ไหม ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ประตูรั้วสีนี้ใช่ไหม ดินตรงนี้ปูนตรงนี้ใช่ไหม คือรู้แม้กระทั่งตำแหน่งของต้นไม้ค่ะ คือสามารถบอกตำแหน่งบ้านของเราได้ถูกต้องแม่นยำมากๆค่ะ แล้วก็มีการสอบถามเรื่องอดีตชาติเพิ่มเติมนะคะ แม่หมอก็ทำนายได้ เหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราเจอเลย ทั้งๆที่เราเนี่ยยังไม่ได้เล่ารายละเอียดให้แม่หมอฟังเลยค่ะ ทั้งเรื่องนิสัยส่วนตัวของบุคคลที่สาม ทั้งเรื่องนิสัยส่วนตัวของเราณชาตินั้นเนี่ย ตรงกับชาตินี้มากๆ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับ ส่วนตัวแล้วก็บุคคลที่สามเนี่ยก็ เหมือนกันเลย ก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อค่ะว่าอืมอาจจะใช่จริงๆ ก็เรื่องการทักสิ่งที่จะเกิดในระยะสั้นนะคะ ก็คือแม่นยำมาก คือทำตามที่แม่หมอบอกเนี่ย เราก็ได้ตามนั้นเลย คือเราลองทำในสิ่งที่แม่หมอไม่ได้พูดเนี่ย เออ มันก็ไม่ได้จริงๆ พอทำตามที่แม่หมอพูดปุ๊บ ได้เฉยเลยค่ะ เรื่องการเปิดองค์นะคะ แม่หมอเนี่ยก็ทักว่าเนี่ยมีใครที่ดูแลเราอยู่บ้าง ซึ่งมันก็ตรงกับหลายๆหมอดูที่ดูเรามาก่อนหน้านี้ค่ะ เราเลยค่อนข้างเชื่อ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ แม่หมอก็ทักว่า เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มีใครบ้าง รู้แม้กระทั่งว่า บ้านเราอะอยู่จังหวัดนี้ใช่ไหม เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่อยู่ในบ้านเราเยอะๆเนี่ยมาจากจังหวัดนี้ทั้งนั้นเลยอะ คือ ตกใจมาก ว่าโอ้โหรู้ทุกเรื่องเลยจริงๆ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะกลับมาดูอีกเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าประทับใจมากๆ